Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง อาการของคนพ่ายแพ้คือผิดหวัง เสียใจ ร้องไห้ ฟูมฟาย และเจ็บปวดกว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่จากไปโดยไม่เจ็บเท่าเรา หรือไม่เจ็บเลย ยิ่งรู้ว่าอีกฝ่ายมีความสุข หรือได้พบสิ่งที่ดีกว่าเรา ก็ยิ่งทำให้เราต้องทุกข์ระทม เหมือนคนแพ้ในเกมนี้ บางคนยอมจบเกมด้วยตัวเองเสียแต่เนิ่นๆ ด้วยการยอมรับความพ่ายแพ้อย่างหมดรูป ต้องเจ็บปางตายหรือเผลอๆตายจริง ขณะที่บางคนยังไม่พร้อมยอมรับความพ่ายแพ้ง่ายๆ ยังคงแข่งต่อเพื่อให้กรรมการที่เป็นฟ้าดินตัดสินอีกครั้ง ไม่ใช่แข่งเพื่อแย่งชิง แต่แข่งเพื่อปลอบประโลมใจตัวเองว่าไม่ใช่คนแพ้ในเกมนี้ อย่างน้อยก็ต้องเสมอ หรือถ้าจะให้ดีนั่นคือต้องชนะ เราถึงจะรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ชัยชนะที่ได้มาไม่ได้หมายความว่าได้คนรักกลับคืนมา หรือชนะคนที่ได้ความรักนั้นไปครอง แต่ต้องการชนะคนที่ทำให้เราเจ็บต่างหาก โดยอีกฝ่ายไม่รู้หรอกว่าเขายังอยู่ในเกมของเรา แม้วันนี้ความรักสิ้นสุดลง แต่ต้องใช้เวลาดูกันยาวๆ กว่าจะตัดสินได้ว่าท้ายที่สุดเกมนี้ใครแพ้ใครชนะ ช่วงที่ตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำหรือพ่ายแพ้จนเจ็บปวดใจ แน่นอนว่าเราก็จะจมกับความทุกข์แสนสาหัส คิดวนจนจะเป็นโรคซึมเศร้า จำเป็นต้องดูแลตัวเองไปพลางๆ ทั้งกายและใจเพื่อรอวันกรรมการตัดสิน ขณะที่อีกฝ่าย Life goes on แล้วก็ตาม บางคนใช้เวลารอวันมีชัยไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน ระหว่างนั้นอาจพบคนใหม่ หรืออาจใช้ชีวิตรูปแบบอื่นไปแล้ว แต่บางคนรอเวรกรรมทำงานไม่ไหว ก็อาจต้องใช้การสาปแช่งเข้าช่วยอีกแรง ปลายทางการแข่งขันไม่มีใครรู้หรอกว่า กว่าจะสิ้นสุดเกมนี้ใช้เวลานานแค่ไหน อาจจะเป็นวัน เป็นเดือน หรือเป็นปี หรือหลายปีก็ได้ เราอาจจะรู้สึกชนะเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายไม่เป็นสุข เรียกสั้นๆว่าไปไม่รอด หรือรู้สึกว่าชีวิตเราดีกว่าเขา สิ่งที่ได้กลับมาคือความสะใจ คนที่เจ็บกว่าส่วนใหญ่รู้สึกเช่นนี้ทั้งนั้น เพียงแต่ไม่กล้ายอมรับว่าเฝ้ารอวันนั้นอยู่ เพราะดูเป็นคนไม่ดีถ้ามีคนรู้ว่าเราคิด แต่หากรอคอยการตัดสินที่แสนยาวนานแล้วสุดท้าย คนแพ้ราบคาบยังคงเป็นเราอยู่ดี ก็ถือว่าเสมอตัว เจ็บเท่าเดิม ขอให้ปลอบใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้แพ้ และคนที่ดูแลตัวเองได้ทั้งกายและใจต่างหากคือผู้ชนะ